มาพี่น้องสวัสดีครับนะครับ สวัสดีมิรัก FC นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นชาวเกษตรกรสวนยางนะครับ วันนี้ผมจะมาแอบเบิงนะครับ แอบเบิงสาวผู้ไทยเบิกหน้ายางช่วยนะครับ แอบเบิงแอบดูนะครับ ก็คือขอถ่ายทำสาวผู้ไทยนะครับ ถ้าคนไหนอยากรู้เทคนิคจากสาวผู้ไทยนะครับ อยากรู้เทคนิคในการกรีดประสบการณ์มาแต่อายุ 13 นะครับ ไปรับจ้างกรีดที่ใต้มารับจ้างถางป่า รับจ้างทุกอย่างนะครับ ที่สุจริตนะครับ ตรงนี้เรามาดูประสบการณ์จากคนอายุ 13 ปีตอนนี้ 43 นะครับ ตัดยางมาทั้งหมด 30 ปีนะครับ ดูเทคนิคในการเบิกหน้ายางนะครับ ของฤดูนี้ที่เข้ามาเบิกเป็นคู่ชีวิตของสมพรนะครับ ดูเทคนิคการเบิกนะครับ สวัสดีสาวผู้ไทยนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
นะครับ ตรงนี้นะครับ
สวัสดีนะพี่น้อง
ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ทางช่องสาวผู้ไทยยายเตื่อยด้วยเด้อนะครับ
สาวผู้ไทยยายเตื่อยจ้าพี่น้องขอไปรับชมในเด้อค่ะเด้อ
นะครับ นะครับ ขอหมุนมาทางนี้นะครับ แล้วก็จะเดินถอยหลังเด้อเพราะว่าสะท้อนแสงนะครับ
คลิปกับเฮ็ดเกี่ยวกับการหาอยู่หากินตามภาษามีหาเกิดนี่แหละพี่น้อง
ตรงนี้
การทำคลิปก็มีคนเดินดินกรีดยางพารานะคะกับยายเตื่อยนะคะ ช่องนั้นก็เหมือนกันนะคะสาวผู้ไทยยายเตื่อยจ้านะคะทำกันสองคนผัวเมียนะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดคลิปนี่ก็คือทำมาหากินตามภาษาพี่น้อง
นี่เราอยู่ด้วยกันมา 12 ปีนะครับกรีดยางภาคเหนือมารับจ้างมาทั้งหมด 12 ปีนะครับ อยู่กับสาวผู้ไทยสวนที่แล้วนี่ 7 ปีนะครับสวนนี้เริ่มทำการรับจ้างแล้วก็เข้ามาเบิกกรีดนะครับ ต้นนี้นะครับ ผ่านไปก่อนเดี๋ยวต้นหน้าจะขยับกล้องเข้าไปชิดๆนิดๆหน่อยนะครับ ให้ FC ได้เห็นวิธีเบิกยางของผู้หญิงนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ที่น่ารักน่ารักนะครับ มีอายุประมาณ อายุประสบการณ์นะครับ ประมาณ 30 ปีที่กรีดยางนะครับ แล้วก็ ความสวยนี่โอเคนะครับ ประทับใจคนเดินดินมากเลยดูฟันก่อนโอ้ยขี้ข้านเด้ <laughs> นะครับ ตรงนี้ขอขยับเข้ามาขอความรู้จากสาวผู้ไทยสักนิดหนึ่งนะครับ
ดึงไว้
สักนิดหนึ่ง
ความรู้เหรออันดับแรกนะคะ คนที่กรีดยางพารานะคะ เพื่อนๆ ที่กรีดยางพารานะคะหนึ่ง ดูท่อนะคะ หรือรางรับน้ำยางเรานะก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็ ขูดร่องเพื่อที่จะรองรับน้ำยางนะคะ เวลาตอกท่อน้ำยางห้ามตอกเข้าไปลึกนะคะ เพราะมันจะทำให้ ถึงแกนไม้นะคะ สองนะคะ เรามาดูเส้นหน้านะคะ เส้นหน้าคือเพื่อนพี่คนเก่าเขากรีดไปแล้วนะคะ คนรับจ้างคนเก่าเขากรีดไปแล้วนะคะ เราเดี๋ยวเตยจะแต่งสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสเต็ปยายเตยคือกรีดเส้นหน้านี้จะไม่ให้มันเข้ามาข้างในนะคะ จะให้มันลงไปเสมอนะคะ เพื่อที่เราจะแบ่งให้มันได้3หน้านะคะ แล้วอันดับที่3นะคะ เราก็จะมาปักมีดนะคะ ปักด้วยมีดนะคะ เพื่อที่จะเปิด
ต้องเอาลงลึกไหมครับยายเตื่อย
ไม่ค่ะไม่ลึกนะคะ เดี๋ยว
แล้วที่ตรงนี้นะครับ ช่วยอธิบายให้หน่อยเหมือนกับคนเดินดินไหม
ไม่รู้นะคะ เทคนิคใครเทคนิคมัน
เห็นบ่เห็นบ่เพราะว่าแต่ละคนกรีดยาง
นะคะปักอันดับแรกเลยเรางัดเข้าไปปุ๊บนะคะ แล้วก็มันเจอเส้นแรกนะคะ อันดับแรกคือเจอน้ำยางเส้นแรกนะคะ เราก็จะ เอาใช้คมมีดนะ มีดจะใช้ทุกส่วนนะคะ ทุกส่วนของมีดจะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องใช้หมดทุกส่วนนะคะหนึ่งนะคะ ปักไปแล้วก็กรีดออก เราจะเห็นร่องมีด อ๋อร่องน้ำยางนะคะ ขอโทษนะพี่น้อง ร่องน้ำยางร่องแรกนะคะ แล้วเราก็จะใช้เดือยมีดนะคะ ขูดตอนแรกคือขูดเฉยๆขูดเปลือกไม้ที่ตายนะคะ ที่เคยกรีดไปแล้วนั้นนะคะ ออก ขูดออกเฉยๆนะคะ ขูดก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเข้าหน้าบนนะคะ หน้าบนนี่ห้ามเข้าเด็ดขาดนะคะ ห้ามเอาท้องมีดเข้าไปกรีดหน้าบนนะคะ แล้วเราจะมาใส่อีกทีหนึ่งนะคะ รอบสองนะคะชักสองเอาเข้าไปเลยนะคะ
ชักสอง ชักสองชักสอง สาวผู้ไทยนี่เล่นชักสอง
แล้วก็เข้าไปอีกนะคะ
ชักสองคือสองท่อนะครับ
เข้าไปเลยนะคะ แต่ให้กรีดบางๆนะคะ เปลือกไม้เพราะว่าเวลาเราเปิดกรีดยางตอนแรกนะ เวลาฝนตกมานะคะ มันจะทำให้น้ำยางน้ำฝนลงไปถูกหน้ายางของเราตอนที่ยางเรายัง ไม่แข็งดีนะคะ มันจะทำให้ยางเราช้ำนะคะ วันที่สองที่เรามากรีดปุ๊บหน้ายางจะดำช้ำเป็นจุดเป็นจุดนะคะ
ฟังเอาเด้อ FC ของสมพรเก็บขี้ยางขึ้นด้วยสาวผู้ไทยคนสวย ตรงยุตรงแงตรงย่อเอาพี่น้องปั๊บ
นะคะ ดูนะคะเดี๋ยวเตือจะกรีดให้เร็วๆนะคะกรีดเร็วๆหรือเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจเทคนิคกรีดยางพาราเดี๋ยวยายเตยก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะสำหรับช่องที่ยายเตยลงนะคะ ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะฝากเพื่อนๆ FC ที่ติดตามเรื่องกรีดยางพาราเหมือนกันนะคะ เทคนิคไม่แตกต่างกันจากคนเดินดินนะคะ เพราะว่า ครอบครัวเดียวกันนะคะ อาจจะกรีดไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวยายเตยจะเลื่อนลวดด้วยนะคะ เพราะว่าลวด ต้นยางมันโตขึ้นนะคะ ลวดมันก็จะคลายออกนะคะ หรือว่าบางต้นก็ถ้าไม่คลายออกคือฝังเนื้อในเลยลวดชนิดนี้นะคะ
ฝั่งเนื้อในคือเป็นแบบไหนยายเตี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เป็นร่องนะคะ มันจะฝังเสร็จแล้วพอมีลมพัดพายุมาต้นยางเราก็จะหักโค่นได้นะคะ หรือมันจะบั้น ไม่ให้มีท่อน้ำยางเลย พอเรากรีดลงมาตรงนี้มันจะเกิดอาการตายตรงนี้นะคะ น้ำยางไม่มี เราต้องมาดักกรีดแล้วมันจะเสียเวลานะคะ จากหน้าเป็นคืบนะคะ
ทีนี้เราต้องมาดัดแปลงไหม
อันนี้เราสมควรที่จะแต่งนะคะ เพราะว่ายายเตย จะไม่กรีดยางหน้ายาวนะคะ เดี๋ยว ถ้าเรากรีดตรงโน้นทีตรงนี้ทียางจะไม่เป็นระเบียบนะคะ ดูเหมือนยางทิ้งแล้วนะคะ ทั้งๆที่ยางเราเพิ่งจะเปิดใหม่นะ FC สุคนเลยเนาะพี่น้องทั้งบ้านคนเดินดินกรีดยางพาราก็ยายเตยยายเตยย้ำนะคะ ขอย้ำนะขอเตือนด้วยนะคะ เวลากรีดยางนะคะ เบิกยางใหม่นะคะ เราสมควรที่จะกรีดให้มันตรงหน้าเดิมนะไม่สมควรที่จะย้าย ร่องมีดหรือว่าหน้ายางเลื่อยไปนะคะเพราะว่ามันจะดูยางไม่เป็นระเบียบนะคะ แล้วไม่สวย นะคะ ไม่สวยหนึ่งนะคะ เสียเวลาหนึ่งนะคะ แล้วยางจะตายไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เหมือนยางตายนึ่งเด้อพี่น้อง มีดยังไม่ได้รับนะคะ แต่เราจะเอามาขูดเปิดหน้าก่อนนะคะ คนที่ผลิตมีดก็เก่งมาก มีดทรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะกรีดเข้าไปอีกซ้ำสองนะคะ แต่จะไม่เอาเข้าไปถึงชั้นที่3ของเนื้อเยื่อยางนะคะ ของร่องยางนะคะ เพราะว่าจะทำให้เปิดกรีดวันแรกนี่วันที่2มาหน้ายางจะแข็งได้นะคะ
โอเค นะครับ ได้รับการเรียนรู้จากสาวผู้ไทยยายเตื่อยนะครับ ก็ เดินเซระหกระเหนะครับ ทางใหม่สวนใหม่นะครับ ต้องเกะกะเป็นบางเล็กน้อยคอยปรับแต่งไปทีละนิดละนิดนะครับ ก็รบกวนเวลาของสาวผู้ไทยนะครับ ในการที่ถ่ายทำคลิปได้เทคนิคไปคลิปนี้นะครับ จากสาวผู้ไทยยายเตื่อยเชิญมาออกช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ เป็นคู่ชีวิตกันนะครับ ผมก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆยายเตื่อยจะฝากฝังถึงช่องอะไรบ้างไหมนะครับสำหรับ FC ของคนเดินดินนี่ติดตามทั้งสองช่องเลยนะ
ก็ฝากแค่ อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะพี่น้องอีเจยกับว่าไทยมันก็เริ่มมันปากลิ้นมันแข็งๆนะพี่น้องเดี๋ยวเจยขอตัวขอเว้านะว่าแม่นขอตัวขอเว้าเป็นภาษาอีสานนะคะเนาะบ้านเกิดนะคะจริงๆแล้วภาษาอีเจยกับเว้าผู้ไทยอะไรนะคะแล้ว step ต่อไปอาจจะเว้าผู้ไทยก็ได้ในคลิปนะพี่น้องเนาะขอฝากช่องนะคะ สาวผู้ไทยยายเตยจ้านะคะ ช่องทำมาหากินนะคะ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความฮานะคะ จากสาวไทยยายเตยแล้วก็พาหาเก็บเห็ดเก็บหอนน้องหาอยู่หากินตามภาษาคนไก่บ้านนะคะเนาะยายเตยมาไก่บ้านพี่น้องมารับจ้างกรีดยางทางเหนือนะคะ วิถีชีวิตยายเตยกับคนเดินดินอยู่จังไดนะคะเนาะกะขอฝากพี่ฝากน้องไว้ในเด้อค่ะ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องกะยายเตยก็ขอขอบคุณบ้านคนเดินดิน สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องขอบคุณนะคะ
นะครับ เป็นกำลังใจให้กับสมพรคืออะไร มีโฆษณาโผล่ขึ้นมาก็ชมให้จบอย่ากดข้ามแค่นั้นเอง สมพรขอแค่นั้นนะครับ กดแชร์กดไลค์แค่นั้นเอง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ กับเทคนิคดีๆทางช่องสาวผู้ไทยยายเตื่อยกับคนเดินดินกรีดยางพารานะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย